สนับสนุนโดย True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
สวัสดีครับ Room Service New Insight เจาะข่าวค่ำวันนี้อยู่กับผมเคเบิลตินภพนะครับอัปเดตข่าวบันเทิงกันครับก่อนจะอัปเดตข่าววงการบันเทิงนะครับอัปเดตช่องทางการติดตามคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code ด้านล่างเพื่อรับข่าวสารผ่านทาง SMS ครับแล้วก็รับชมรายการแบบสดๆได้ที่ TrueVisions Now Application True ID รวมถึงช่องทางโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยนะครับสามารถพิมพ์คำว่า True Insight กด Follow ได้ทุกช่องทางเลยครับมาเริ่มต้นข่าวแรกด้วยข่าวของพี่อั้มพัชราภาครับล่าสุดออกมายอมรับแล้วว่าตนเองเนี่ยมีลักษณะนิสัยเป็นชาว introvert ครับ พี่อั้มพัชราภาครับเห็นด้วยกับการที่เพื่อนเนี่ยแชร์บทความบุคลิกเป็น introvert นะครับโดยบอกว่าตนเองเป็นแบบนั้นจริงๆครับนางเอกซุปตาสาวอั้มพัชราภาก่อนหน้านี้ที่เธอได้เคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นคนชอบอยู่บ้านไม่ค่อยชอบออกไปเที่ยวปาร์ตี้สักเท่าไหร่ล่าสุดเพื่อนสนิทของพี่อั้มครับได้แชร์ข้อความผ่านใน IG Story นะครับเกี่ยวกับบทความดังกล่าวที่เขียนถึงคนที่เป็นบุคลิก introvert โดยมีใจความว่าการเป็น introvert คือการที่เราเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้อยู่กับตัวเองไม่ได้แปลว่าเราจะเป็นคนที่ต่อต้านการออกไปพบโลกภายนอกเพียงแต่พอใจกับช่วงเวลาเงียบสงบที่ได้ใช้เวลาอยู่บ้านเราพบว่าบ้านคือพื้นที่ปลอดภัยและตัวเราเองคือความสบายใจของเราเป็นช่วงเวลาที่เราได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ซึ่งเพื่อนของพี่อ้ำได้แท็กถึงเธอครับจากนั้นพี่อ้ำก็แชร์ข้อความนี้พร้อมเขียนว่าจริงนะครับแล้วก็ใส่อีโมจิหน้ายิ้มไปด้วยทั้งนี้ครับคำว่า introvert คือคนที่ชอบเก็บตัวไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่คำว่า extrovert คือคนที่ชอบไปพบปะผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอครับ ก็จริงเหมือนกันบางคนเนี่ยอย่างผมเนี่ยบางวันก็ introvert บางวันก็ extrovert หรือว่าบางวันก็ไบโพล่าเลือกตัวเองไม่ถูกเหมือนกันนะฮะเอามาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักครับพี่ตั๊ก ศิริพรนะครับล่าสุดไปเจอน้องแอร่าครับลูกคนแรกของพี่ซาร่าโฮเลอร์ความน่ารักจะเป็นยังไงอาจติดตามกันครับ ในที่สุดครับได้เจออย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับพี่ตั๊ก ศิริพรนะครับแล้วก็น้องแอร่าครับลูกสาววัยแบเบาะของคุณแม่ซุปตาอารมณ์ดีพี่ซาร่าโฮเลอร์ครับ ใน Instagram ของพี่ตั๊กนะครับได้โพสต์ภาพของคุณป้าคนเก่งมีการแชร์คลิปวิดีโออวดโมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดูนะครับพร้อมระบุแคปชั่นว่าลูกซาร่าน่ารักมากผมหยิกน่ารักโอ้ยลูกไม่โตได้ไหมลูกน่ารักที่สุดงานโฆษณาต้องเข้าแล้วซึ่งเป็นช็อตที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังประคองอุ้มหลานตัวน้อยที่มาเฝ้าคุณแม่ทำงานนะครับด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแล้วก็เปี่ยมด้วยพลังงานแห่งความสุขครับ ซึ่งแน่นอนครับไม่เพียงแต่โมเมนต์ดังกล่าวทำเอาแฟนคลับแล้วก็แฟนเพลงรวมถึงบรรดาแม่ๆคนรักเด็กจะรู้สึกใจฟูแล้วนะครับเมื่อได้เห็นความผูกพันของพี่ตั๊ก ศิริพรที่มีกับน้องแอร่างานนี้ยังทำให้หลายคนออกอาการยิ้มแก้มปริกันหนักมากเลยครับ
ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย ล่าเอ้ยล่าเอ้ย ล่าเอ้ย ลูกจ๋า ลูกจ๋า
นะเด็กมันต้องแค่นี้เนาะ
ไม่ต้องโตได้ไหม
ถ้าเดินได้แล้วมันจะวิ่งไงมันจะเหนื่อย
ดูดิโอ้ย เดี๋ยวส่งให้พี่นุ้ยดู
แต่พี่นุ้ยอยากจะได้อีกสักคนหนึ่ง
แม่พี่นุ้ยนี่เขาคลั่งลูกซาร่ามากเขาเป็น FC เดี๋ยววันนั้นนะส่งมาแกส่งมาให้หนูดูแกส่งลูกซาร่าแม่ดูสิน่ารักมากเลยลูกซาร่าน่ารักมากเลย
ดูนะ
เฮ้ยมองอย่างเลยไอ้ขี้มา
เนี่ยพอเป็นเด็กนะฮะก็จะส่งพลังงานความน่ารักน่าเอ็นดูออกมาแบบนี้ดูไปก็ยิ้มตามไปนะครับมาต่อที่หนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยกรุงเทพมหานครของเราถูกพายุถล่มนะฮะเป็นพายุฤดูร้อนครับหลายพื้นที่ในกรุงเทพนะครับมีลูกเห็บตกครับเช่นเดียวกับหน้าบ้านของพี่เมฆวินัย ไกรบุตรครับ ออกปากบอกเองเลยครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจอกับตัวครับพี่เมฆวินัย ไกรบุตรนะครับได้เจอกับพายุฤดูร้อนที่ทำให้ฝนตกกระหน่ำมาอย่างหนักครับในจังหวัดกรุงเทพมหานครก็โดนไปหลายพื้นที่เช่นกันนะครับล่าสุดครับผมพี่เมฆก็ได้เปิดเผยคลิปขณะที่ฝนตกลงมาพร้อมกับลูกเห็บครับโดยยังได้เขียน ข้อความอธิบายไว้อีกนะครับปรากฏการณ์ลูกเห็บตกน่ากลัวมากสุขาภิบาล 5 ซอย 82 กรุงเทพมหานครครั้งแรกในชีวิตเจอกับตัวเองแฮชแท็กระวังอันตรายจากลูกเห็บกันนะครับตกแรงมากๆงานนี้แฟนๆหลายคนครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่าโอ้โหที่กรุงเทพมีลูกเห็บตกด้วยเหรอผมอยู่กรุงเทพไม่เคยเจอเลยและบางคนก็บอกว่าเกิดมา 54 ปีแล้วไม่เคยเจอเหมือนกันครับ
วันนี้วันที่24ครับ24 เมษายน 2566ครับอากาศร้อนมากวันนี้แล้วก็พอทำบ้านเสร็จแต่งบ้านเสร็จพอดีครับลูกเห็บตกครับนะครับนี่แหละครับผมคิดว่านะครับ เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในชีวิตที่เคยเจอคนไม่เคยเจอครับเพิ่งเจอวันนี้ครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกถ้ามีวันนี้ต้องมีอีกแต่ ถามคนข้างๆบ้านเพื่อนๆที่มาอยู่ น้องสาว ลูกยังเล็กอยู่ครับคือลูกเห็บเล็กนะยังไม่ใหญ่นะถ้าใหญ่กว่านี้มีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์ที่จะรถเนี่ยจะแตกได้นะกระจกแตกได้มีสิทธิ์ไหม เดี๋ยวถ่ายดูรถที่รถครับนี่โดนรถครับนะหลังคารถครับเต็มเลย ใครที่ฟังอยู่นะครับใครที่ดูอยู่นะครับระวังนะครับเตรียมตัวดีๆนะครับเผื่อจะมาขึ้นมาถ้าลูกเห็บใหญ่กว่านี้ ใครที่กำลังขับรถมอเตอร์ไซค์ใครที่กำลังขับรถอยู่กำลังพุ่งอย่างแรงหรือว่าใครคิดว่าถ้าจะมีปรากฏการณ์นี้อีกต้องเตรียมตัวเรื่องรถครับไม่ว่าเราไม่รู้ว่าครับว่าต้อง กางเต็นท์นี้ก็ไม่รู้ว่าต้องหา
จริงนะครับยังไงก็ต้องระวังตัวกันด้วยช่วงนี้คุณผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องราวของฝนฟ้าอากาศบางทีตื่นมาโอ้โหฟ้าครึ้มเชียวอีกแป๊บหนึ่งแดดออกแต่บางทีแดดออกจ้าตอนเช้าช่วงเย็นฝนตกยังไงก็ติดตามเรื่องราวของสภาพอากาศดีๆนะครับผมมาต่อกันที่2หนุ่มไอดอลสัญชาติไทยนะครับจากวง INTO1 ล่าสุดนะครับประกาศอำลาวงแล้วครับ ทำเอาแฟนๆใจหายไม่น้อยเลยครับเมื่อแพทริค ณัฐวรรธ์นะครับและหนึ่งในสมาชิกชาวไทยของบอยแบนด์ INTO1 ครับได้โพสต์เซตภาพกับเพื่อนร่วมวงแบบรายคนพร้อมข้อความระบุว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ INTO1 โดยมีมิกะครับเพื่อนร่วมวงเชื้อสายญี่ปุ่นเข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่าคิดถึงแล้วเนี่ยขณะที่นายกรชิตครับอีกหนึ่งสมาชิกชาวไทยของวงนี้ครับได้โพสต์ภาพในวันจบการศึกษาอำลาวงนะครับหรือว่า graduation day หลังจากที่วง INTO1 ครับหมดสัญญากับต้นสังกัดในจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขณะที่โซเชียลมีเดียของวง INTO1 เองครับก็ได้โพสต์ภาพรวมวงในวันครบรอบ 2 ปีการเดบิวต์นะครับพร้อมกับขอบคุณแฟนๆที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนับตั้งแต่ 11 หนุ่มซึ่งมีทั้งหนุ่มจีนญี่ปุ่นและก็ 2 หนุ่มไทยคือผู้ชนะจากการแข่งขันเฟ้นหาไอดอลบนเวที Produce Camp 2021 โดยการเดินทางจากวันที่ 24 เมษายนในปีนั้นสู่วันที่ 24 เมษายนในปีนี้เต็มไปด้วยความทรงจำและจะไม่ใช่การกล่าวคำอำลาเพียงแต่หลังจากนี้สมาชิกวงจะมีนัดกลับมาเซฮายทักทายแฟนๆในสถานะที่แตกต่างกันออกไปในส่วนของแฟนผลงานผู้ติดตามต่างๆก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับว่าจะเดินหน้าให้การสนับสนุนหนุ่มๆทั้ง 11 คนต่อไป โดยหนุ่มๆวงนี้ครับเพิ่งจะบินลัดฟ้ามาเปิดโชว์ในไทยครั้งแรกนะครับจำนวน 2 รอบบัตรเข้าชมงานก็โอ้โหขายเกลี้ยงนะครับเมื่อวันที่ 1 และ 2 เมษายนที่ผ่านมาที่ยูเนียนฮอลล์ศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์ครับ ก็ถึงเวลาหมดสัญญาก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตในทางที่แต่ละคนถนัดนะครับแต่ว่าเชื่อว่าแฟนๆก็ยังคอยให้ความสนับสนุนหนุ่มๆทั้ง 11 คนต่อไปนะครับปิดท้ายช่วงนี้คุณผู้ชมครับใครที่เล่น Twitter นะครับช่วงก่อนที่อีลอน มัสก์จะเข้ามาควบคุม Twitter เนี่ยโอ้โหก็ใช้ชีวิตกันปกติสุขทั่วไปแต่หลังจากที่อีลอน มัสก์เข้ามาก็ต้องยอมรับนะครับว่าผู้ใช้ Twitter เกิดความสับสนปั่นป่วนมากมายครับยิ่งคนที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับหรือว่า Verified Badge เนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าใครที่มีเครื่องหมาย Verified Badge อยากจะได้ต่อก็คือต้องเสียค่าสมาชิกรายปีแต่ล่าสุดนะครับหลังจากที่ลิฟต์ไปแล้วตอนนี้กลับคืนมาแล้วครับ กรณีเครื่องหมาย Verified Badge นะครับหรือว่าเครื่องหมายติ๊กถูกหลังชื่อบัญชี Twitter ครับอันเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าบัญชีนี้เป็นบัญชีอย่างเป็นทางการนะครับผมได้รับการยืนยันตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นของคนดัง แบรนด์ดัง หรือว่าหน่วยงานธุรกิจรวมถึงหน่วยงานรัฐ และก็สำนักงานข่าวนะครับซึ่งหายไปตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ซึ่งเป็นวันดีเดย์ที่อีลอน มัสก์เนี่ยเจ้าของบริษัท Twitter คนปัจจุบัน ประกาศให้เป็นดีเดย์ว่าจะเริ่มเก็บค่าใช้จ่ายสำหรับเครื่องหมายนี้ ซึ่งพอมาดูตัวเลขนะครับคิดเป็น 84 ดอลลาร์ต่อปี หรือว่าประมาณ 2,800 บาท หรือว่าถ้าต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ 8 ดอลลาร์ต่อเดือนนะครับประมาณ 270 บาททำให้หลายคนบันเทิงทั้งฝั่งเอเชียแล้วก็ฮอลลีวูดครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีอย่างเป็นทางการของวง Blackpink รวมไปถึงเซเลน่าโกเมส ไคลี่เจนเนอร์ อเดล แล้วก็จัสตินทิมเบอร์เลคครับแล้วก็อีกหลายคนเลย เครื่องหมายถูกดังกล่าวเนี่ยหายไปนะครับ ล่าสุดครับมีข่าวระบุว่าเครื่องหมายถูกดังกล่าวได้กลับมาแล้วครับแล้วก็สร้างความสับสนแก่ผู้ใช้งานไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะมีหลายคนดังก็ออกมายืนยันนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อเครื่องหมายถูกดังกล่าว แต่เครื่องหมายก็กลับมาเฉยเลย นอกจากนี้ครับเครื่องหมาย Verified Badge นะครับยังไปปรากฏอยู่หลังชื่อบัญชีของคนบันเทิงผู้ล่วงลับหลายราย ไม่ว่าจะเป็นไมเคิลแจ็กสันและก็สแตนลีย์ด้วยครับ งานนี้ครับคงต้องติดตามกันต่อนะครับว่าอยู่ๆกลับมาแบบนี้แล้วอยู่ๆจะหายไปอีกหรือเปล่านะครับณเวลานี้เครื่องหมายถูกบน Twitter ก็ยังเป็นจำแนกพื้นหลังของเครื่องหมายถูกแบ่งเป็นสีนะครับสีฟ้าคือสำหรับเซเลบคนดัง พื้นหลังสีเหลืองสำหรับแบรนด์สินค้า และก็พื้นหลังสีเทาสำหรับหน่วยงานรัฐหรือว่าองค์กรอิสระครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage Trueinside ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ